สวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้เป็นเรื่องของ descriptive statistics นะครับ descriptive statistics ก็คือตัวสถิติบรรยายนะครับ สถิติบรรยายก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ ในการ ที่เราจะต้องรายงานข้อมูลเหล่านี้ เพื่อที่จะอธิบายว่าข้อมูลที่เราเก็บรวบรวมมาเนี่ยมีลักษณะอย่างไร นะ โดยปกติแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า ถ้าเป็นในอดีตเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการคำนวณ นะครับว่าเราจะต้องคำนวณค่า median จะคำนวณอย่างไรนะครับ ซึ่งลักษณะของมันก็คือ median ก็จะเป็นการเรียงข้อมูลจากมากไปหาน้อยหรือน้อยไปหามากก็ได้นะครับ แล้วก็ ใช้ข้อมูลที่อยู่ตำแหน่งตรงกลางพอดี แล้วก็เอาตัวเลขนั้นมาตอบนะครับ แต่ถ้าเป็น mean หรือเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ แบบนี้ครับ เราก็จะต้องเอา ที่เรียกว่าอะไรครับ ที่เรียกว่านำข้อมูลนะครับ ที่มีทั้งหมดมารวมกัน นะครับ แล้วก็หารด้วยจำนวน n ที่เกิดขึ้น นะครับ หรือถ้าเกิดว่าขยับมาเป็น standard deviation แบบนี้นะครับ standard deviation ก็คือเราต้องเอาข้อมูลที่เรามีครับ แต่ละชุดครับ ไปลบด้วยค่าเฉลี่ย เสร็จแล้วก็ไปยกกำลังสอง นะครับ แล้วก็นำข้อมูลที่มีทั้งหมดที่ทำกระทำเมื่อสักครู่ครับ ลบกันนะครับ ลบยกกำลังสองเนี่ยมารวมกัน เราจะเรียกว่าผลรวม นะครับของผลต่างกำลังสองระหว่าง คะแนน ที่ได้จริงกับค่าเฉลี่ย นะครับ เสร็จแล้วก็ต้องเอาไปหารด้วยถ้าเป็นตัวอย่างเนาะถ้าเป็นกลุ่มตัวอย่างก็จะหารด้วย n ลบ1แต่ถ้าบางคนเป็นประชากรก็จะหารด้วย n นะครับพอเราหารเสร็จเรียบร้อยเราค่อยเอาไปถอด square root นะครับ มันก็จะได้ standard deviation เกิดขึ้นมา ซึ่ง เอาตรงๆนะครับ ถ้าแค่ให้คำนวณ standard deviation ผมก็เชื่อว่าหลายคนก็ร้องแล้วครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ มันต้องคำนวณตัวเลขที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เรามีโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ โปรแกรมสำเร็จรูปมันก็จะคำนวณ standard deviation ให้เรา นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็มีคำถามว่า แล้ว standard deviation คืออะไรล่ะ นะครับ ถ้าอธิบายง่ายๆก็คือเป็นเรื่องของการกระจายตัวของข้อมูลนะว่าข้อมูลเนี้ย มันมีการกระจายตัวเนี่ยมากน้อยเพียงไรนะครับ เพียงแต่ว่าตัว standard deviation เองเนี่ย มันอาจจะ ตอบไม่ได้ในบางสถานการณ์ อย่างเช่นตรงนี้ครับ standard deviation อยู่ประมาณจุด6หรือจุด9เนี่ยมากหรือน้อยเนี่ยตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นข้อมูล ที่จะบอกว่า standard deviation มันต้องขึ้นอยู่กับส่วนเบี่ยงเบนแล้วก็เรียกขึ้นอยู่กับคะแนนเฉลี่ยนะครับถ้ายิ่งคะแนนเฉลี่ยมีค่าเยอะๆ standard deviation น้อยๆ อันนี้ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับ มันมีสิ่งหนึ่งที่จะมาช่วยตอบเราแทน standard deviation ว่าข้อมูลของเรามีการกระจายตัวมากหรือน้อยนะครับ มันคือตัวนี้ครับ coefficient of variance ครับ F of F ตัวนะ coefficient of variation ก็คือการกระจายตัวของข้อมูลนะครับ ซึ่งการกระจายตัวของข้อมูลตรงนี้คืออะไรครับ มันเกิดจากการนำ standard deviation เนี่ยครับ แล้วก็ไปหารด้วยค่าเฉลี่ยครับนะครับ โดยตัว coefficient of variation ตัวนี้ครับ คะแนนโดยทั่วไปนะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือว่ามันจะไปดูตัวเลขตัวนี้ครับนะครับดูตัวเลขตัวนี้ว่า 0.167 นะครับ ซึ่งถ้าแปลเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าใครจะแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์ต้องเอา100ไปคูณอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเท่ากับ 16.7 ตรงนี้แปลว่าอะไรครับ ข้อมูลนี้มีการกระจายตัวอยู่ประมาณ 16.7%นะครับ ตัวนี้ก็จะแปลว่าข้อมูลนี้มีการกระจายตัวอยู่ประมาณ 17.8%อันนี้มีประมาณ 27.9%เกือบเกือบ30 ซึ่งมันก็มีบางตำราครับ เขาก็มีการกำหนดไว้ว่าถ้าข้อมูลเนี่ยมีการกระจายตัวไม่ถึง 10%แปลว่าข้อมูลเนี้ยมีการกระจายตัวที่ดีมากๆนะครับ แต่ถ้ามีการกระจายตัวอยู่ระหว่าง 10 ถึง 11 จนถึงประมาณสัก 29%เนี่ยเขาบอกว่าข้อมูลนี้มีการกระจายตัวอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ แต่ถ้าเกิดมันเกิน 30 เป็นต้นไปหรือ 30%ขึ้นไปเนี่ย อาจจะบอกว่าข้อมูลนี้มีการกระจายตัวมากเกินไป เพราะฉะนั้นตัว coefficient นะครับ of เขาเรียก coefficient of variation นะครับ หรือเรียกย่อๆว่า CV ตัวนี้ครับ ผมว่าจริงๆ น่าจะเป็นตัวที่พวกเราน่าจะรายงานกันมากกว่ารายงานแค่ mean กับ SD นะครับ เพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำให้รายงานนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถบอกได้ว่าข้อมูลของเรามีการกระจายตัวมากหรือกระจายตัวน้อยเป็นไดนะครับ โดยสูตรถัดมาครับ ตัวนี้ครับ standard error mean standard error mean ก็คือ standard deviation ตัวนี้ครับ ที่เรามีครับ แล้วก็ถูกหารด้วย square root ของ n ครับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่บางคนก็จะใช้กันนะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ที่ผมเห็นในการเขียนรายงานทั่วๆไป มักจะใช้แค่ mean ครับกับ SD แต่ว่าผมผูกแถมอีกตัวนะครับ คือตัว coefficient of variation ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับตัว variance variance ตัวนี้คืออะไรครับ variance ก็คือ SD เนี่ยนะครับ แต่เป็น SD ยกกำลังสองครับนะครับ SD ยกกำลังสองนะครับ ตัวถัดมาครับคือตัว range นะครับ range ก็คือความเขาเรียกพิสัยของข้อมูลนะครับ ว่าข้อมูลนี้มีการกระจายตัวเป็นอย่างไรนะครับ มันก็เกิดจากการนำค่าต่ำสุดกับค่าสูงสุดเนี่ยครับมาลบกันนะครับ แต่ว่าตัว range เองก็อาจจะไม่ได้มีคำตอบครับว่าเท่าไหร่ นะครับ ส่วนตัวนี้ครับ percentile percentile ก็คือข้อมูลครับที่มีการนำข้อมูลมาเรียงกัน percentile ที่ 25นะครับ percentile ที่ 50 percentile ที่ 75 ก็หมายความว่าถ้าอันนี้เอาข้อมูลมาเรียงกัน100ส่วนนะ คนที่ได้ลำดับที่ 25 เนี่ยมีค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ อันนี้ลำดับที่ 50 อันนี้ลำดับที่ 75 นะครับยิ่งเปอร์เซ็นต์ไทสูงๆก็น่าจะมีค่าที่สูงขึ้นไป นะแต่ว่าตรงนี้มันก็อาจจะตรงกับ คือถ้าหลักการเปอร์เซ็นต์ไทเนาะมันแบ่งเป็น100นะครับ เราจะเจออีกคำหนึ่งคำว่า quartile ครับ quartile เนี่ยมันจะแบ่งเป็น4ส่วนนะครับเปอร์เซ็นต์ไทที่ 25 ก็จะตรงกับ quartile ที่1เปอร์เซ็นต์ไทที่ 50 ก็จะตรงกับ quartile ที่ 2 แล้วก็เปอร์เซ็นต์ไทที่ 75 ก็จะตรงกับ quartile ที่ 3 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับว่าไอสถิติแต่ละตัวมันคืออะไรเนาะนะครับมันมีวิธีการคำนวณแบบไหนอย่างไร นะครับ จริงๆลืมบอกไปอย่างนึงครับเปอร์เซ็นต์ไทที่ 50นะครับก็จะตรงกับ median พอดีนะครับในความเป็นจริงเห็นไหมจะตรงกับ median พอดีเลย เพราะ median ก็คือค่ากลางนั่นเอง นะครับเอาง่ายๆครับ median คือค่าที่อยู่ตรงกลางเป๊ะเลยนะครับแต่ตำแหน่งเปอร์เซ็นต์ไทเราก็ต้องไปนั่งเช็คครับเปอร์เซ็นต์ไทที่ 50 ก็อยู่ตรงกลางครับแล้วจริงๆตำแหน่งนี้ครับก็จะตรงกับ quartile ที่ 2 ด้วย นะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการ นะครับ ซึ่งถ้าเป็น พวกเราเนี่ยครับในสมัยก่อนที่ต้องมานั่งคำนวณเนี่ยผมว่าใช้เวลานาน แต่ว่าวันนี้ครับตัวเลขชุดนี้ครับมันสามารถคำนวณง่ายๆนะครับ ด้วยตัวโปรแกรมนี้ครับ JASP นะครับ ผมให้ดูนะครับ สมมุติว่าผมต้องการคำนวณเมื่อสักครู่เนี่ย นะครับ ผมก็ต้องเตรียมข้อมูลแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วผมก็ต้องการเตรียมคำนวณอยากให้โปรแกรมเนี่ยช่วยหา x 1ถึง x 4ของผมหน่อยสินะครับว่าคะแนนเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่อย่างไรแบบนี้ครับ ผมก็จะเข้ามาที่คำว่า descriptive อย่างเดียวเลยครับ แล้วผมก็เลือก descriptive statistics แบบนี้ครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมต้องการให้คำนวณอะไรบ้างครับ x 1ถึง x 4ผมเลือก 4 ตัวอย่างนี้เลยครับ คอมพิวเตอร์จะทำการคำนวณตัวนี้ให้ผมเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ ปกติมันจะคำนวณค่า valid missing mean SD minimum maximum แบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการมากกว่านั้นครับ เราเลือกใน statistic แบบนี้ครับ เป็นแบบนี้ครับ ใคร เดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึงครับ นะครับ ใครอยากได้พวกที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรครับ ค่า median นะครับ ก็แค่คลิกแค่นี้ครับ median พอเราคลิกตรงนี้ปุ๊บ median ฝั่งนี้ก็จะโผล่เห็นไหมครับ เห็นไหมหรือเราบอกว่า เอ๊ะ missing ไม่เอาได้ไหมเอาออกได้ไหม คลิกอย่างนี้ missing ก็หายได้นะครับ valid 100 คนเอาออกไปก็ได้ครับ เห็นไหมครับ เนาะ แล้วก็ใครต้องการอะไรครับ ใครต้องการ quartile คลิกแค่นี้ครับ เพียงแต่ว่า quartile อ่ะมันจะไม่ยอมขึ้นว่า quartile แต่ว่ามันก็จะขึ้นว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ไทที่ 25 50 75 นี้เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ หรือใครอยากจะแบ่ง นะครับ ออกเป็นจำนวนกลุ่ม เนี่ยอย่างเงี้ย นะที่เท่ากันนะครับ อันนี้คือแบ่งเป็น 4 กลุ่ม นะครับ แต่จริงๆแล้วผมแนะนำครับว่าอันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับเลือกแค่นี้ก็พอ เห็นไหมครับ ส่วนใครอยากได้ CV นี่ CV อยู่ตรงนี้ครับ coefficient of variation นะครับ ในวันนี้ถ้าถามผมว่าถ้าตัวผมเองต้องการรายงานนะ ส่วนใหญ่ผมจะรายงานแค่นี้ครับ ผมจะรายงาน mean นะครับ max กับ min ผมก็ไม่ค่อยรายงานด้วยครับ quartile ผมก็ไม่รายงาน นะครับ ผมจะรายงานอยู่ 3 ตัวนี้ นะครับ รายงานอยู่ 3 ตัวนี้แล้วก็บอกว่าข้อมูลของเราเป็นยังไงบ้าง มีการกระจายตัวเป็นแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นนะครับ ส่วนตรงนี้ครับ ใครอยากได้คำตอบเนี้ยเอาไปนะครับ คลิกแค่นี้ครับ แล้วกดคำว่า copy ได้เลยนะครับ พอกด copy เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ เราสามารถที่จะไปเปิดตัว Word ก็ได้ครับแบบนี้ครับ วางแบบนี้ เราก็จะได้คำตอบเลยครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นคลิปที่อยากจะให้ทุกคนรู้จักวิธีการตัวนี้ครับ ว่าตัว การคำนวณ descriptive ต่างๆนะครับ เดี๋ยวนี้มันง่ายแล้วครับ มันไม่ได้ จำเป็นจะต้องอะไรครับ ไปใช้ สูตรอะไรคำนวณให้มันวุ่นวายนะครับ เดี๋ยวนี้เรามีตัวโปรแกรมสำเร็จรูป ก็ขอแค่เราสามารถเลือกใช้ได้อย่างถูกต้องเท่านั้นเอง นะครับ สูตรในการคำนวณใครอยากเห็นสูตรละเอียดนู่นไปอินเทอร์เน็ตเลยครับ สั่งพิมพ์ปุ๊บเดี๋ยวก็คำนวณมีสูตรให้ดู นะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าวันนี้ การคำนวณสถิติบรรยายนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เพราะเรามีโปรแกรมสำเร็จรูปที่ช่วยในการคำนวณ มันก็จะทำให้ตัวเลขที่เราได้ออกมานะครับ มีความถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้น มากกว่าที่เราคำนวณด้วยมือนั่นเองนะครับผม แล้วพบกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ